ต่อไปนะคะ บทที่สาม แบบฟอร์มหรือเอกสารทางการบัญชี สำหรับหัวข้อที่เราจะศึกษาในวันนี้ ก็คือ หนึ่ง ความสำคัญของแบบฟอร์มหรือเอกสารทางการบัญชี สอง ลักษณะและประเภทของเอกสารประกอบการลงบัญชีตามประกาศของกรมพัฒนาธุรกิจการค้า สาม การใช้และออกแบบเอกสารทางการบัญชี สี่ การเก็บรักษาเอกสารทางการบัญชี ต่อไปนะคะ ความสำคัญของเอกสารทางการบัญชีหรือแบบฟอร์มทางธุรกิจ เอกสารทางการบัญชีหรือแบบฟอร์มทางธุรกิจเป็นเครื่องมือช่วยในการดำเนินธุรกิจและควบคุม ก็คือ หนึ่ง เป็นการบันทึกเหตุการณ์ทางธุรกิจที่เกิดขึ้นแล้วไว้เป็นลายลักษณ์อักษร ว่าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเมื่อใด ใครเป็นผู้รับผิดชอบ แบบฟอร์มที่ใช้เป็นหลักฐานประกอบการลงบัญชีอย่างเช่น ใบเบิกวัตถุดิบ ใบสำคัญสั่งจ่าย แล้วก็แบบฟอร์มที่ใช้ในการดำเนินงาน หรือว่าแบบฟอร์มที่ก่อให้เกิดการดำเนินงานนะคะ อย่างเช่น ใบขอซื้อ ใบสั่งผลิต สอง ช่วยขจัดข้อผิดพลาดอันเกิดจากการจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้ สาม เพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินงาน ให้เป็นเครื่องมือในการสื่อสาร ระหว่างบุคคลทั้งภายในและภายนอก สี่ ใช้สำเนาเอกสารแทนบัญชีย่อย อย่างเช่น บัญชีย่อยลูกหนี้ ในกรณีที่กิจการมีลูกหนี้หลายรายนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย การที่จะลงบัญชีลูกหนี้แต่ละรายเนี่ย จะทำให้กิจการเสียเวลา เพราะฉะนั้นก็จะใช้วิธีการก็คือว่าเอาเอกสารเนี่ยแยกเข้าแฟ้ม โดยมีการแยกตามลูกหนี้แต่ละราย ห้า ลดค่าใช้จ่ายในการจดบันทึก ตัวอย่างของแบบฟอร์มนะคะ แบบฟอร์มที่ทำให้เกิดรายการ ก็จะมีใบขออนุมัติซื้อ ใบแจ้งการรับพนักงานเข้าทำงาน ซึ่งจะจัดทำขึ้นโดยแผนกบุคลากร แล้วก็จะส่งให้กับแผนกการเงิน เพื่อที่จะให้แผนกการเงินเนี่ยจัดเตรียม เอ่อ ก็คือทำการคำนวณเงินเดือนนะเพื่อที่จะจ่ายให้กับพนักงาน แล้วก็ใบสั่งผลิต ซึ่งอันนี้จะอยู่ที่แผนกผลิต แล้วเพราะฉะนั้นก่อนที่จะมีการผลิตสินค้าได้เนี่ย ก็จะต้องมีการจะทำใบสั่งผลิตก่อน ถึงจะทำการผลิตสินค้าได้ ต่อไปแบบฟอร์มที่เป็นการบันทึกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว ก็คือใบกำกับสินค้าขาย ใบกำกับภาษีขาย ซึ่งเอกสารพวกนี้เนี่ยจะทำขึ้นก็ต่อเมื่อมีการส่งสินค้าให้กับลูกค้า หรือว่าเมื่อมีการขายสินค้าให้กับลูกค้า ต่อไปนะคะใบกำกับสินค้าที่ซื้อมานะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นใบกำกับสินค้าที่ได้รับจากผู้ขายเมื่อกิจการได้มีการซื้อสินค้าจากผู้ขาย แล้วก็ สาม นะคะ ใบรับสินค้าหรือรายงานการรับสินค้า ซึ่งเอกสาร เอ่อ ฉบับนี้เนี่ยจะจะทำขึ้นมาเมื่อได้รับสินค้าจากลูกค้าแล้ว ต่อไปนะบัตรลงเวลา บัตรลงเวลาเนี่ยจะเป็นการแสดงให้เห็นนะว่าพนักงานเนี่ยได้มีการลงเวลาเข้าทำงานแล้ว ต่อไปนะคะ การกำหนดลักษณะและชนิดของแบบฟอร์ม อ่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ควรกำหนดชนิดของเอกสารให้น้อยที่สุด หรือควร อ่า พยายามใช้ต้นฉบับให้น้อยที่สุด เนื่องจากว่าเราจะสังเกตเห็นว่าต้นฉบับเนี่ยมันจะมีลักษณะก็คือมีขนาดที่ เอ่อ มีลักษณะหนานะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันจะมีต้นทุนในการพิมพ์เนี่ยค่อนข้างสูง ฉะนั้นก็พยายามลด เอ่อ ค่าใช้จ่ายในเรื่องของการพิมพ์ต้น เอ่อ พิมพ์ต้นฉบับ อาจจะต้องมีการ เอ่อ นำสำนัก นำ เอ่อ ก๊อปปี้ เข้ามาช่วยนะในการที่จะ เอ่อ เขียน หรือจะทำเอกสาร แล้วก็ สอง ในกรณีที่เอกสารหลายชนิดมีข้อความซ้ำกันเป็นส่วนใหญ่ ควรใช้เอกสารชุดเดียวกัน แต่ใช้กระดาษคาร์บอนแทรกในส่วนที่จำเป็นหรือว่ามีข้อความที่ซ้ำๆกัน แล้วก็ สาม มีข้อความกระทัดรัดเข้าใจง่าย แล้วก็ สี่ ให้ความสะดวกในการเก็บข้อมูลมาลงบัญชี ห้า ให้เป็นไปตามหลักการตรวจสอบซึ่งกันและกัน หก เป็นประโยชน์ในการรวบรวมสถิติ เจ็ด ให้ความสะดวกในการสอบบัญชี แล้วก็ แปด การกำหนดชนิดเอกสารจะต้องคำนึงถึงข้อกำหนดตามกฎหมาย ต่อไปนะคะ ลักษณะและประเภทของเอกสารประกอบการลงบัญชี ซึ่งจะต้องเป็นไปตามที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้ากำหนดเรื่องการกำหนดชนิดของบัญชีที่ต้องจัดทำและรายการที่ต้องมีในบัญชี ระยะเวลาที่ต้องลงลงรายการในบัญชีและเอกสารที่ต้องใช้ประกอบการลงบัญชี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ในหมวดที่สี่ ข้อที่แปด ได้กำหนดลักษณะและประเภทของเอกสารที่ต้องใช้ประกอบการลงบัญชีไว้ ต่อไปนะลักษณะและประเภทของเอกสารประกอบการลงบัญชี เอกสารที่ต้องใช้ประกอบการลงบัญชี เพื่อที่จะใช้เป็นหลักฐานภายในกิจการนะคะ แบ่งออกเป็นสามประเภท หนึ่งก็คือเอกสารที่ต้องใช้ประกอบการลงบัญชี ซึ่งจัดทำขึ้นโดยบุคคลภายนอก อันนี้คือเป็นเอกสารที่กิจการได้รับจากภายนอก อย่างเช่น ใบสั่งใบส่งของทับใบกำกับภาษี ในกรณีที่กิจการไปซื้อสินค้าจากผู้ขายนะ เมื่อผู้ขายเนี่ยเอาสินค้ามาส่งนะ ก็จะมีเอกสารแนบมาด้วยนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย อันนี้คือเป็นเอกสารที่กิจการได้รับจากภายนอก แล้วก็ประเภทที่สองนะ เป็นเอกสารที่ใช้ประกอบการบันทึกบัญชีที่จัดทำขึ้นโดยผู้มีหน้าที่จัดทำบัญชี ก็คือเป็นเอกสารที่กิจการจัดทำขึ้น เพื่อที่จะส่งให้กับบุคคลภายนอก ก็อย่างเช่น ใบกำกับสินค้า ใบกำกับภาษี ใบส่งของนะ ในกรณีที่มีการขายสินค้าให้กับลูกค้า ก็จะมีการส่งสินค้าให้กับลูกค้าพร้อมกับออกใบกำกับสินค้า แล้วก็ออกใบส่งของให้กับลูกค้าด้วย สาม เอกสารที่ต้องใช้ประกอบการลงบัญชีที่จะทำขึ้นโดยผู้มีหน้าที่จัดกับ จะทำบัญชีเพื่อที่จะใช้ในกิจการของผู้ทำบัญชีเอง ก็คือเป็นเอกสารที่ใช้ภายในของกิจการ ต่อไปนะคะ เอกสารที่ต้องใช้ประกอบการลงบัญชีทุกประเภท ต้องมีรายการอะไรบ้างนะคะ ก็คือ หนึ่ง ชื่อของผู้จัดทำเอกสาร ซึ่งอาจจะใช้ชื่อที่ใช้ประกอบธุรกิจของผู้จัดทำเอกสารก็ได้ สอง ชื่อของเอกสาร เพื่อจะ เพื่อที่จะได้รู้ว่าเอกสาร เอ่อ เป็นเอกสารประเภทไหน เป็น เอ่อ อย่างเช่น ใบเสร็จรับเงินนะคะ ใบส่งของนะ ใบกำกับภาษี เลขที่ของเอกสารและเล่มที่ โดยเฉพาะเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการบันทึกบัญชีนะคะ เอ่อ จะต้องมีเลขที่แล้วก็เล่มที่เพื่อใช้ประกอบการอ้างอิง สี่ วันเดือนปีที่ออกเอกสารนะคะ เพื่อที่จะได้รู้ว่าเอกสารฉบับนี้ ชุดนี้ เอ่อ ออกวันที่เท่าไหร่ ออกวันที่เดือนที่ปีอะไร แล้วก็จำนวนเงินรวมนะคะ ต่อไปนอกจากเอกสารที่ต้องใช้ประกอบการลงบัญชีจะ เอ่อ การลงบัญชีตามข้อ ตามข้อมูลทั้ง ห้า ข้อแล้ว ยังต้องมีรายการเพิ่มเติมตามที่กำหนดไว้ในวงเล็บหนึ่งและวงเล็บสอง ก็คือ หนึ่ง ในกรณีที่เป็นเอกสารเพื่อเป็นหลักฐานในการรับเงินและฝากเงิน รับชำระหรือ เอ่อ รับชำระเงินหรือว่ารับตั๋ว อย่างเช่น เช่น บิลเงินสด ใบเสร็จรับเงินที่ได้จากการขายสด อ่า ได้จากการขายสดนะคะ ก็จะมีการออกใบเสร็จรับเงิน สอง ในกรณีที่เป็นเอกสารเพื่อเป็นหลักฐานในการจำหน่ายจ่ายโอนส่งมอบสินค้าหรือบริการ โดยที่ยังไม่ได้มีการชำระเงิน หรือยังไม่ได้มีการชำระเป็นตั๋วเงิน เช่น ใบส่งของ ใบกำกับสินค้า ใบแจ้งหนี้ อันนี้จะใช้ในกรณีที่มีการขายเชื่อ ต่อไปนะคะ เอกสารเพื่อเป็นหลักฐานในการรับเงินและฝากเงิน ประกอบด้วยเลขประจำตัวผู้เสียภาษีอากรของกิจการที่จะทำเอกสาร สอง สถานที่ตั้งของกิจการที่จัดทำเอกสาร สาม รายละเอียดเกี่ยวกับการรับเงินหรือตั๋วเงิน แล้วก็ สี่ ชื่อชนิดจำนวนหน่วยนับ ราคาต่อหน่วย และราคารวมของสินค้าหรือบริการแต่ละรายการ เว้นแต่ว่าได้มีการระบุไว้ในเอกสารตามวงเล็บสอง แล้วก็ ห้า นะคะ ลายมือชื่อของผู้รับเงินหรือผู้รับตั๋วเงิน เว้นแต่ว่าเอกสารที่จะทำและส่งมอบ อ่า เป็นเอกสารที่ เอ่อ ออกมาจากเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ ซึ่งรายละเอียดมันจะปรากฏอยู่ใน เอ่อ เอกสารที่ อย่างเช่นพวกสลิปนะที่ออกมาจากเครื่องคอมพิวเตอร์นะ มันจะถูกสั่งปริ้นออกมาโดยอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องมีการลงลายมือชื่อของผู้ออกเอกสาร อย่างเช่น เอ่อ สลิปหรือเอกสารใบเสร็จรับเงินที่ออกมาจากเครื่องบันทึกเงินสด ต่อไปนะ อันนี้คือแบบฟอร์มของเอกสารนะคะ เป็นบิลเงินสดใบกำกับภาษีในกรณีที่กิจการเนี่ยมีการขายสินค้าเป็นเงินสด อ่า เอ่อ ส่วนประกอบนะคะ ประกอบด้วยอะไรบ้าง ก็จะประกอบด้วยชื่อของกิจการนะคะ จะอยู่ส่วนหัวของเอกสารนะ เพื่อที่จะสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจน ต่อไป สอง นะคะ ชื่อของเอกสาร จะได้รู้ว่าเอกสารนี้จะทำขึ้นมาเพื่อวัตถุประสงค์อะไร แล้วก็ สาม นะคะ เป็นเลขที่ของเอกสาร สี่ นะ เป็นวันเดือนปีนะ ที่จะทำเอกสารขึ้นมา แล้วก็ ห้า นะคะ เป็นยอดรวมของจำนวนเงินที่ได้รับ ต่อไป หก เลขประจำตัวผู้เสียภาษีของกิจการ ต่อไป เจ็ด นะคะ สถานที่ตั้งของกิจการผู้ออกเอกสาร แปด นะคะ รายการนะคะ รายการที่ เอ่อ มีการขายสินค้านะคะ แล้วก็ เก้า ลายมือชื่อนะของผู้รับเงิน ต่อไปนะคะ เอกสารเพื่อเป็นหลักฐานในการจำหน่าย จ่าย โอน ส่งมอบสินค้า หรือบริการ โดยที่ยังไม่ได้มีการรับชำระเงิน จะต้องมีรายละเอียดอะไรบ้าง ก็จะมีเลขที่ประจำตัวผู้เสียภาษีอากรของกิจการที่จะทำเอกสาร แล้วก็มีสถานที่ตั้งของกิจการที่จัดทำเอกสาร ชื่อชนิดจำนวนหน่วยนับ ราคาต่อหน่วย และราคารวมของสินค้าหรือบริการแต่ละรายการ สาม ชื่อหรือชื่อที่ใช้ในการประกอบธุรกิจ และที่อยู่ของผู้ซื้อหรือผู้รับสินค้า หรือผู้รับบริการ ห้า ลายมือชื่อผู้จัดทำเอกสาร หก ลายมือชื่อของผู้รับสินค้าหรือผู้รับบริการ อันนี้คือตัวอย่างของเอกสารนะคะ ตัวนี้จะเป็นเอกสารที่เป็นต้นฉบับที่กิจการผู้ เอ่อ ผู้จัดทำหรือว่า มันจะมีส่วนประกอบนะคะ ของเอกสารก็คือ หนึ่ง นะชื่อของบริษัทผู้จัดทำเอกสาร ซึ่งอันนี้เราถือว่าเป็นเอกสารที่เป็นต้นฉบับ ต้นฉบับเนี่ยจะถูกส่งให้กับลูกค้า เราจะสังเกตเห็นนะคะว่า อันนี้คือเขาจะบอกไว้นะว่าลูกค้า แสดงว่าฉบับนี้นะจะต้องส่งให้กับลูกค้า แล้วก็กิจการจะเก็บสำเนาไว้ ชื่อของกิจการนะคะจะอยู่ส่วนหัวของเอกสาร แล้วก็ สอง นะคะ อันนี้คือเป็นชื่อของเอกสาร ต่อไป สาม นะคะ อันนี้เป็น เอ่อ เลขที่นะ เลขที่ของเอกสารนะ เลขที่ของใบกำกับภาษีนะคะ แล้วก็ต่อไป อันนี้จะเป็นวันเดือนปีที่ออกเอกสาร ต่อไปนะยอดรวมของจำนวนเงินตามเอกสาร ต่อไป หก นะคะ อันนี้คือ เอ่อ รหัสของลูกค้า รหัสของลูกค้า แล้วก็ชื่อที่อยู่ของลูกค้านะคะ รหัสของลูกค้า แล้วก็ เจ็ด เนี่ยจะเป็นสถานที่ตั้งของกิจการ หก จะเป็น เอ่อ ในส่วนของลูกค้านะคะ รหัสลูกของลูกค้า แล้วก็ เก้า นะคะ จะเป็นที่อยู่ของลูกค้าหรือว่าผู้รับสินค้า สิบ นะ จะเป็นลายมือชื่อของผู้รับของ อ่า ผู้ส่งของนะคะ แล้วก็ สิบเอ็ด อันนี้จะเป็นลายมือชื่อของผู้รับของ ต่อไปนะ เอกสารที่ต้องใช้ประกอบการลงบัญชีที่ผู้มีหน้าที่จะทำบัญชีจะต้องทำ ผู้มีหน้าที่จะทำบัญชีในที่นี้ก็คือกิจการ อาจจะทำขึ้นมาเพื่อที่จะใช้ภายในกิจการเอง จะต้องมีรายละเอียดอะไรบ้างนะ ก็จะมีคำอธิบายรายการ วิธีการ วิธีการและการคำนวณต่างๆ อันนี้ถ้าเกิดว่าเป็นเอกสารที่จะต้องใช้ประกอบการบันทึกบัญชีนะคะ จะต้องมีวิธีการและการคำนวณประกอบด้วย ลายมือชื่อของผู้มีหน้าที่จัดทำบัญชีหรือผู้ที่ได้รับมอบหมายให้เป็นผู้อนุมัติรายการ อันนี้คือตัวอย่างของเอกสารที่กิจการจัดทำขึ้นมาแล้วก็ใช้ภายในกิจการ การจัดทำสำเนาเอกสาร เอ่อ กรณีของเอกสารที่จะต้องใช้ประกอบการลงบัญชีที่จะทำขึ้นโดยผู้มีหน้าที่จัดทำบัญชีเพื่อที่จะออกให้กับบุคคลภายนอก จะต้องมีสำเนาเก็บไว้อย่างน้อยหนึ่งฉบับ อย่างเช่นใบกำกับสินค้า ใบส่งของ ใบกำกับภาษี ในกรณีที่กิจการเนี่ยมีการขายสินค้าให้กับลูกค้า จะต้องมีการเก็บสำเนาไว้อย่างน้อยหนึ่งฉบับ อ่า อย่างเช่น อันนี้คือตัวอย่างนะคะ เมื่อมีการขายสินค้าให้กับลูกค้า ต้นฉบับก็จะมีการส่งให้กับลูกค้าไป ส่วนสำเนาก็จะเก็บไว้ที่กิจการ ต่อไปการลงรายการในบัญชีรายวัน ต้องมีเอกสารประกอบการบันทึกบัญชีทุกรายการ แล้วก็สอง เอกสาร เอกสารที่ต้องใช้ประกอบการลงบัญชีนั้น ต้องสามารถแสดงความถูกต้องครบถ้วนของรายการบัญชีได้ ต่อไปนะคะ ตัวอย่าง กิจการแห่งหนึ่งทำการผลิตสินค้าจำหน่ายลูกค้ารายการที่เกิดขึ้นเป็นประจำก็จะมีดังนี้นะคะ หนึ่ง การซื้อวัตถุดิบและพัสดุ แล้วก็สอง การควบคุมสินค้าและพัสดุ สาม การผลิตสินค้า สี่ การว่าจ้างพนักงานและการจ่ายเงินค่าจ้าง ห้า การขายสินค้า หก การรับเงินสด เจ็ด การจ่ายเงินสด แปด การควบคุมลูกหนี้ อ่า สำหรับเอกสารที่จะต้องใช้ใน เอ่อ การซื้อวัตถุดิบและการ เอ่อ การซื้อวัตถุดิบและพัสดุ ก็จะมีใบสอบถามราคานะ เพื่อที่จะทำการสอบถามราคาจากผู้ขาย แล้วก็นำราคามาทำการเปรียบเทียบกัน ก่อนที่จะมีการซื้อวัตถุดิบและพัสดุ ต่อไปนะคะ ใบสั่งซื้อ เอ่อ วัตถุดิบนะ หรือว่าพัสดุนะคะ อันนี้คือหลังจากที่ได้ผู้ขายแล้วนะ ก็จะมีการจัดทำใบสั่งซื้อขึ้นมา แต่ว่าก็จะต้องผ่านผู้มีอำนาจเซ็นอนุมัติก่อน ต่อไปนะ ใบรับของนะ อันนี้จะจะทำขึ้นมาเมื่อผู้ขายได้มีการส่งสินค้ามาให้กับกิจการ ฉะนั้นกิจการก็จะมีการจัดทำใบรับของขึ้นมา โดยการที่จะมีการส่งต้นฉบับ อ่า ต้นฉบับให้กับ ผู้ขายนะแล้วก็กิจการจะมีการเก็บสำเนาไว้นะคะ อ่าต่อไปนะคะรายงานการตรวจสอบคุณภาพและพัสดุที่ ส่งคืนนะคะอันนี้คือถ้าเกิดว่า พัสดุหรือว่าวัตถุดิบที่ได้รับเนี่ยมันมีคุณภาพไม่เป็นไปตามที่เราสั่งก็จะต้องมีการส่งคืนให้กับผู้ขาย อันนี้คือเอกสารนะที่กิจการจัดทำขึ้น แล้วก็มีการส่งให้กับภายนอกนะคะก็คือเป็นแบบฟอร์มของใบสั่งซื้อ อ่ะก็จะมีรายละเอียดดังต่อไปนี้นะเนื่องจากว่ามันเป็นเอกสารที่กิจการจะทำขึ้นแล้วก็จะต้องมีการส่งให้กับภายนอกฉะนั้นก็จะมีชื่อของห้างหุ้นส่วนอ่ามีชื่อของกิจการนะคะมีสถานที่ตั้งของกิจการ แล้วก็มีชื่อของเอกสารมีเลขที่เนื่องจากว่ามันเป็นเอกสารที่สำคัญทางการบัญชี ก็จะใช้ประกอบการอ้างอิง ชื่อผู้ขายนะคะที่อยู่ผู้ขายวันเดือนปีที่จัดทำเอกสาร ลำดับที่ของรายการนะรายการสินค้ารุ่นอะไร นะอ่าหน่วยนับ จำนวนนะหน่วยนับนี่คือต่อชิ้นต่ออันต่อหน่วย จำนวนเท่าไหร่แล้วก็ราคาต่อหน่วยแล้วก็ราคารวมหลังจากนั้นก็ใส่ราคารวมทั้งสิ้นอีกทีหนึ่งนะ กำหนดระยะเวลาในการส่งมอบ แล้วก็เงื่อนไขในการจ่ายชำระเงินนะหมายเหตุลงชื่อผู้สั่งซื้อแล้วหลังจากนั้นก็จะมี การลงมือลงลายมือชื่อของผู้ ผู้อนุมัติการสั่งซื้อ อ่าต่อไปนะคะ ใบรับของอันนี้เนี่ย ก็จะจะทำขึ้นโดยกิจการนะหลังจากที่กิจการเนี่ยได้มีการสั่งซื้อสินค้าไปแล้วแล้วผู้ขายก็เอาสินค้ามาส่งนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย กิจการก็จะทำการออกใบรับของให้นะซึ่งใบรับของก็จะประกอบด้วยชื่อของกิจการนะที่อยู่ของกิจการแล้วก็เลขที่ของเอกสาร ผู้ขายนะก็คือซื้อสินค้าจากผู้ขายรายไหน ตามใบสั่งซื้อเลขที่เท่าไหร่ อันนี้คือวันที่ที่ได้รับได้รับสินค้า ก็จะมีรายละเอียดของสินค้าที่ได้รับ ผู้รับคือใครนะคะ ผู้ตรวจสอบคือใครนะแล้วก็ พนักงานบัญชีนะคะ จะต้องมีการส่งเอกสารฉบับนี้เนี่ยไปให้กับพนักงานบัญชีโดยกิจการเนี่ยจะเก็บสำเนาไว้ส่วนต้นฉบับเนี่ยก็จะส่งให้กับผู้ขายไป สอง การควบคุมสินค้าและพัสดุ ก็จะมีเอกสารที่จะต้องใช้นะ ก็จะมีบัตรประจำสินค้าและพัสดุ บัญชีคุมสินค้าและพัสดุ รายงานการตรวจนับสินค้าและพัสดุคงเหลือ ใบเสนอซื้อนะคะ อันนี้คือตัวอย่าง ตัวอย่างของ เอ่อ เอกสารนะที่เกี่ยวข้อง รายงานสินค้าและวัตถุดิบ อ่า เพื่อเป็นการรายงานให้ทราบว่าตอนนี้เนี่ยมีสินค้าคงเหลือเท่าไหร่ มี เอ่อ วัตถุดิบเท่าไหร่ ก็คือมีการรับมาเท่าไหร่นะ มีการเบิกออกไปเท่าไหร่ แล้วก็มียอดคงเหลือเท่าไหร่ ใบขอซื้อนะ หรือว่าใบ เอ่อ เสนอซื้อ อันนี้ก็จะเป็นแบบฟอร์มนะ อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ของใบขอซื้อหรือว่าใบเสนอซื้อ สาม การผลิตสินค้านะ จะต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง ก็จะมีใบสั่งผลิต แล้วก็ใบแสดงรายการพัสดุที่ใช้ในการผลิต ใบเบิกพัสดุ ใบส่งคืนพัสดุ ใบนำส่งสินค้าที่ผลิตเสร็จจากโรงงาน รายงานสินค้าเสียหาย บัตรจดเวลาทำงาน งบต้นทุนงานหรือรายงานการผลิต